จะแซง จะแซงวู้ฮู้ เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The So Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Forza Horizon 5 อีกเช่นเคยนะครับผมเอาละสำหรับวันนี้ก็เป็นคิวของนะครับผม Lamborghini SC20 นะครับผมปี 2020 หรือเปล่าวะเดี๋ยว ใช่ครับผมอันนี้เป็นปี 2020 นะครับผมสำหรับ Lamborghini รุ่นนี้นะครับผมมันไม่มีหลังคานะครับผมเพราะว่างบเขาหมดนะครับผมทุยไม่ใช่ครับผมคือตัวนี้เป็นตัวเปิดประทุนนะครับผมแล้วก็ไม่มีตัวปิดประทุนนะครับผมเป็นแบบเปิดถาวรเลยนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมใช้ V12 นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูตัวเครื่องนะครับผมโอเคและนี่ก็คือด้านท้ายนะครับผม บั้นท้ายของสาวน้อย โอเคครับผมเดี๋ยวเปิด ฝาเครื่องแป๊บมับให้ นี่โอเคเข้าไปส่อง นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เครื่อง SC20 คันนี้นะครับผมใช้ V12 นะครับผม โอเคซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการแต่งแล้วก็เอาไปลงแท็กนะครับผมวันนี้ ไม่รู้ว่าจะแรงเหมือน รุ่นอื่นๆหรือเปล่านะครับผมจริงๆมันก็น่าจะแรงแหละเพราะว่ามันใช้เครื่อง V12 นะครับผม โอเคเข้ามาด้านในก็จะประมาณนี้นะครับผม เหมือนพวก Evo เป๊ะเลยว่ะ เปิดประตูก็เป็นแบบปีกนกนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราไปโมเครื่องกันดีกว่านะครับผมจังหวะนี้ส่วนพวกนี้ผมก็น่าจะใส่สุดทุกอย่างนะครับผมโอเค เดี๋ยวต่อมาก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับผม อ๋อเสียงเพิ่งมา อันนี้คือเสียงเดิมๆของพี่แกนะครับผม นี่มีท่อระเบิดด้วย เดี๋ยวมาดูเลส V12 นะครับผม เป็นเครื่องที่ใช้ลงสนามแน่นอนเครื่องนี้ แต่ผมไม่เอาครับผมจะเอาเครื่องเดิมๆโอเคคันนี้มาเดิมๆเป็นขับ4นะครับผม ก็เอาเดิมๆนี่แหละครับผม ต่อมาก็เป็นเทอร์โบคู่ ใส่ไป โอเคแล้วก็มาดูที่ ช่วงล่างของรถบ้างครับผมจังหวะนี้ สำหรับอันนี้ผมก็จะโหลดนิดนึงนะครับผมจัดไป นี่ก็ใส่ไป ใส่ไป อันนี้ก็ ใส่ไปครับผม แล้วก็มาที่ ชุดเกียร์นะครับผมเกียร์น่าจะใช้เป็นของเดิม ดีที่สุด โอเค พวกนี้ไม่ขอเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น อันนี้ไม่มีให้ใส่นะครับผม โอเค สำหรับ ความหนาของล้อ ไม่จำเป็น เราจะขยายฐานล้อขึ้นหน้าหลังครับผม จัดไป ยางนี้เราต้องใช้แบบวิ่งในแทร็กนะครับผมจะเอาหรือเปล่า จัดไปครับผม ผมว่าใช้ยางนี้แหละดีแล้วแล้วคันนี้เพราะว่ามันดูเรียวๆนะครับผมจัดไป สำหรับล้อก็ ไม่ขอเปลี่ยนโอเคแค่นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับรถคันนี้เดิมๆมาที่759 HP นะครับผม เราแต่งไปเพิ่มขึ้นมาเป็น 1487 HP นะครับผมจัดไปครับโอเคครับผมสำหรับลายก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่ แต่ผมมีอันที่ถูกใจอยู่1อันนะครับผม ซึ่งเป็นของพี่คนนี้นะครับผมโอเคผมขอเลือกลายนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ เราก็ไปเจอกันข้างนอกได้เลยนะครับผมจังหวะนี้โอเคไป ออกมาแล้วครับผมทุกคน มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ว้าว โคตรเท่ โอเคมาฟังเสียงกันบ้างครับผมด้านนอก โอเค ด้านในรถก็จะประมาณนี้ไม่มีกระจกเลย <laughs> โล่งโจ้งเลยครับผม โอเค เดี๋ยว เราลองขับกันดีกว่านะครับผมว่าสมรรถนะรถจะดีหรือเปล่านะ แหมเสียงของแลมโบนี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับผม ไม่รู้ว่า ถ้าผมแต่งแบบนี้แล้วมันจะ รถมันจะรอบตัดหรือเปล่านะ ส่วนมากผมแต่งรถแล้วมันรอบตัด <laughs> ผมเลย ต้องไปใช้จูนชาวบ้านโอเค โอเคครับผมตัดจริงๆด้วยเหมือนจะตัดนะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยว มาลองวิ่ง ทางยาวดูครับผมโอเคมาดูกันว่า มันจะ ทำความเร็วสูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะ ที่ผมเป็นคน เนรมิตเครื่องในมันโอเคไป ลองดู จะแรงอย่างเท่หรือเปล่า โอเคครับผม300แบบไวมาก ตอนนี้ ตันแล้วครับผม ถึง400ไหมเอ่ย ไม่ถึงครับผม อยู่ที่391 92ประมาณนี้ครับผม โอเค จริงๆมัน วิ่งเร็วกว่านี้ได้หรือเปล่านะ โอเคน่าจะ ไม่น่าเกลียดเหมือนคันที่ผ่านๆมานะครับผมสำหรับรถคันนี้ เบรกเบรก นี่โชว์ไปหนึ่งสเต็ป โอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งใน track กันดีกว่านะครับผม มาดูกันว่ารถคันนี้มันจะรอดหรือเปล่านะครับผมสำหรับ SC20 นะครับผม เปิดมาก็เจอแมคลาเรนเลยนะครับผมสำหรับการตั้งค่าการขับผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับผม มาครับผมสนามแรก จะเป็นยังไงนั้นเอาติดตามชมกันต่อไปนะครับผม จะรอดหรือจะร่วงครับผมสำหรับแลมโบ คันนี้ ถือว่าโค้งสวยเฮ้ยเบรกเบรกเบรก เอ้ยยืมตูดชาวบ้านเบรกครับผม ไป ขึ้นมา ไต่อันดับมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่อันดับ3ครับผมทุกคน เบรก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  อุ้ยชนอีกกูว่าเลย โอเคได้อยู่ มา <laughs> ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ2แล้วทุกคน ถือว่าโค้งสวย โอเคได้อยู่ ไป 60% แล้วครับผมสำหรับระยะทาง โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยเสียหลักเสียหลัก โอ้โหให้ตายเถอะพระเจ้า สนามนี้มันก็โค้งดีซะเหลือเกิน ไปครับ มาดิไม่เบรกด้วย โอเคครับผมแซงไปที่เรียบร้อย โอเคตอนนี้เรานำเป็นอันดับ1นะครับผมจังหวะนี้ อันดับ2ก็ตามมาติดๆ หวังว่าคงจะไม่มีใครขวางทางโอเค ทำเวลาไป 2.2 วินาที ได้ตังค์ 16,000 โอเคเดี๋ยวผมจะขับไปกันแล้วกันนะครับผมให้ทุกคน ฟังเสียงรถคันนี้นะครับผม โอเคครับผมสนามต่อไปก็อยู่ใกล้ๆครับ นี่ เอียก มาเลยสนามที่2เราต้องเก็บอันดับ1ให้ได้ ทั้ง3สนามเลย ไปแล้วครับผม ข้างหน้าโค้งขวาเอ้ยไม่ใช่โค้งซ้าย เบรกนิดนึง โอเค ถือว่าได้อยู่ ลำตูดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลสซิเดตเบนเบียด ไปตายเถอะโอ้โหมันเบียดโหดเกิน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ยืมกำแพงเบรกนิดนึง ตอนนี้เราอยู่อันดับ4แล้วทุกคน โอเคใจเย็นๆใจเย็น โอ้โหทำไมเข้าลายไม่ถูกเลย โอเค มา เหยียบให้มิด เอ้ยอย่าชน โอเคมาครับ ที่ตามตูดน้องๆไปอยู่นะ ขอแซง โอเค เรียบร้อยตอนนี้เราขึ้นมาเป็นอันดับ1ครับผมวู้ ไปแล้วจ้า แต่ว่ามันยังตามมาติดๆทุกคน โอ้ย มัวแต่กังวลข้างหลังลืมดูข้างหน้าเลย โอ้โหสะกิดนิดเดียวล้อลอยเลย แสดงว่ารถคันนี้เบามากๆแต่ยังไงก็ได้อันดับหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับผม ได้ที่ ถือว่าได้อยู่รถคันนี้ นี่อันดับหนึ่งอย่างเป็นทางการ ได้ฟรีสปินด้วย เอาแตรไปดิ โอเคครับผมได้ตังค์ 20,000 มาครับผมสนามที่3ของเราในวันนี้นะครับผม มาแล้ว โอเคซิ่งกันเลย ไปครับ รวด โอ เคโอ้ย มันชนผมว่ะทุกคน โอ้ชนเราเฉย ไปครับ เรามันจรวดทางเรียบอยู่แล้ว เฮ้ย นี่ไง เบรก ค่อยๆแตะคันเร่งไป โอเคสวย ขอออกซ้าย ออกซ้ายแล้วก็แซงแซงได้ไหมงั้นโอ้โห ตีโค้งนิดนึง ว้าว ชิบหายแล้ว ไอ้ โอเคไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เราเป็นอันดับ2แล้ว เฮ้ย โอเค โหอันดับ1ไปนู่นแล้ววะ แต่ก็น่าจะตามทันอยู่น่าจะไม่มีปัญหา ไปนู่นแล้วทุกคน <laughs> ให้ตายเถอะพระเจ้า เราจะไม่ก่อเราจะไม่เริ่มใหม่ จะตามไม่ทัน ไปครับ รอพี่ด้วยโน่ วู้พี่มาแล้วจ้า ยังไง ยังไงครับ จะแซง จะแซงวู้ฮู้ วู้ ดูเฉียด สรุปได้อันดับหนึ่งอยู่ดีนะครับผม สำหรับ SC20 ของเราก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผม The So Channel นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบาย